สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกของปีใหม่นี้เลยนะครับ ปี 2568 ตอนนี้นะครับทางเกมได้จัดกิจกรรมใหม่นะครับ Suffer No Demon นะ คือกิจกรรมฟาร์มเซนนะครับ ฟาร์มเซนฟาร์ม7 meta ในแผนปัจจุบันนะครับ ตอนนี้นะครับ chapter 1นะจะมา ทั้งหมด 2 สัปดาห์นะครับ สัปดาห์แรกจะเป็นให้เล่น chapter 1จะชื่อด่านว่า Thunder Red Raw นะ จะมีอันธรรมดากับอัน challenge นะครับ ข้อแตกต่างคือการใช้พลังงานนะครับ อัน Thunder Red Raw เนี่ยจะใช้อยู่ที่ 30 แต่ว่า Thunder Red Raw Challenge น่ะ จะใช้อยู่ที่ 45 ส่วนอัตราการ drop เจดนะครับ เหมือนกันเลย 5% เจดทอง 5% เจดม่วง 15% จะ drop เป็นเจด meta แผนปัจจุบันนะครับ Successive Frozen แล้วก็พวกดอกบัวนะครับ ดอกบัวระเบิด ที่สำคัญเลยนะครับ จะมีตรา Achievement สีทองด้วยนะครับ เป็นของ rare นะครับ ไม่เล่นก็จะไม่วนกลับมาแล้วนะครับ จะเป็นอันอื่นแทน quest ก็สามารถทำได้เฉพาะ ในโหมดนี้นะครับ และรอบนี้นะครับที่สำคัญคือ มีตัวละครที่ทางเกมเขาจัดเซตแนะนำไว้ให้นะครับ จะดีแค่บางตัวนะ สามารถเอามาเล่นได้นะครับ สามารถฟาร์มเซนได้สูงสุด 1,120 เลยนะครับ แต่ว่าตัวเจ็ดที่ drop จะ drop แค่ 1,100 นะครับ ด่านใช้เวลาเล่นประมาณ 2-3 นาทีนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดู กดสุ่มห้องไปเดี๋ยวก็เจอนะครับ หาไม่นาน ตัวละครที่สามารถเล่นได้ในรายวันนะครับ เล่นได้ 3 รอบต่อวันนะ จะมีไวเปอร์หนิงเทซ่าแล้วก็ทาคาจินะครับ
I'm the best drinking partner you'll ever have.
ทาคาจิเนี่ยเซตเขาจะดูเวอร์ๆหน่อยนะครับ พวกออฟแดงมันจะสวยมาก เทซ่าก็จะไม่มีเลยนะครับ
Oh, I do.
อันนี้มันสุ่มมาให้นะ เป็น preset ของทางเกมนะครับ Trial ตัวที่สวยที่สุดก็คือไวเปอร์หนิงนะครับ จะมี Moderation 100% นะ ผมแนะนำให้เล่น เพราะว่ากด F ทีเดียวรี skill เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นตัว ที่ทางเกมจัดมาให้ด้วยนะครับ Potential ก็เป็นของแนะนำนะครับ เราสามารถใช้เซตของเราเล่นได้นะครับ ด่านก็จะเป็น phase ๆนะครับ จะมีทั้งหมด 5 ราวนะ
My aid is yours once again, Dark Maiden.
Don't think I'll fall for your schemes.
จะรูปแบบ map จะเป็นเหมือนสนามประลองนะครับ จะมีวงให้ยืนด้วย ถ้าเกิดวงที่เรายืนได้เนี่ย มันจะเป็น buff ให้เรานะครับ
To my side.
จะเป็น buff damage เสริม
You and me.
เนี่ยนะครับ ชาร์จฟ้าไปทีเดียวนะ ก็จะติด stack ธาตุเลยนะครับ สำหรับมอนที่ไม่มีเกราะนะครับ มอนธรรมดา ก็เล่นไม่ยากนะครับ เป็นด่านฟาร์มเต็นท์นะ ใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่ผมก็แนะนำให้ฟาร์มนะครับ ฟาร์มอันบนไปก่อนก็ได้เพราะมันจบไว นี่นะครับ ให้ลองเล่นเซตด้วยนะเนี่ย Moderation 100% นะครับ ถ้าติดปุ๊บ cooldown รีเลยนะ
Woohoo!
เล่นอันที่เป็น challenge นะครับ มันก็จะเพิ่มความท้าทายนะ เลือดมอนก็จะเยอะหน่อย
Just remember,
I'm ready to show my mastery of Yin Yang yet again.
no good deed goes
เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรายืนวงได้เนี่ย มันจะเป็นสายฟ้าเป็น Thunderbolt นะ สายฟ้าเล็กอะ มาแบบช็อตมอนนะครับ
I'm one step ahead of you.
คอมใครไม่ค่อยดีก็อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ เพราะแบบนี้มันเอฟเฟกต์มันเยอะ แนะนำก็ปรับภาพ low นะครับ
Your kindness will not go unnoticed. Find a way to prove yourself. I seek blood.
ตายก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ดอกบัวเกิดได้3รอบนะ
No hard feelings, friend.
เฟสที่4นะครับ แนะนำว่าต้องยืนวงนะ
And strong.
เนี่ย มันจะช็อตสายฟ้าทั่ว map เลยนะครับ บอสจะเกิดเลย เราที่5เป็นบอส ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าด่านธรรมดาจะเป็น Omnius Cross ร่างแรกนะครับ ถ้าเกิดเป็นด่าน Challenge จะเป็นร่าง2นะ
Just remember, no
ผู้เล่นเก่าก็สามารถมาฟาร์มเซนได้นะครับ ที่ด่านนี้ฟาร์มเจด เพราะว่าเจดที่ drop จากด่านนี้เปอร์เซ็นต์จะสูงนะครับ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรม ส่วนเปอร์เซ็นต์สูงนั้นเอาไว้ทำอะไรนี่ผมทำคลิปไว้ให้ในคลิปในช่องแล้วนะครับแล้วจะรับพวกกุญแจทองกุญแจม่วงด้วยนะ drop เยอะมากเลยนะครับ จะทำออฟสวยๆก็ต้องมาหาที่นี่นะครับ นี่ได้ของมาเยอะเลย แต่ดวงนะครับเนี่ยเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะครับอันนี้เกินครึ่งหมดเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ